พ่อกับแม่ทานข้าวอิ่มแล้ว
พ่อเนี่ยสอนให้ดีมแบ่ง
พ่อกำลังกินขนมชั้นอยู่ <laughs> นั่งเป็นเพื่อนพ่อกินขนมชั้น
ที่คอยทำอาหารอร่อยๆให้ตั้งแต่เด็กจนโตค่ะ
แม่กินอิ่ม กินข้าวอิ่มแล้วแม่ก็ไปนั่งดูทีวีนะคะ นี่ดูข้างหลังแม่ <laughs> แม่นั่งทำอะไรอยู่นะ
คุณผู้ชมคะ
<laughs>
ช่วงนี้ช่วงรายการขับซ่า เจ็ด เอช ดี
มาดูพ่อต่อ <laughs> พ่อจ๋า
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เดี๋ยวมันหยอดน้ำตาเทียมให้นะ ไม่กินแล้วเหรอ
อืม อืม
เออไปไหนแม่แม่ไม่กินนะ
อืม
ดูพ่อหั่นเป็นชิ้นๆ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันหยอดเดี๋ยวหยอดน้ำตาเทียมให้พ่อไม่ต้องหรอกวางไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวแม่เขามากินเอง เออ เดี๋ยวแม่เขาก็มากิน ดูพ่อหั่นเป็นชิ้นๆให้แม่ <laughs> เดี๋ยวหยอดน้ำตาเทียมให้พ่อก่อน มาเงียนเงียนเงียนกินน้ำยังเนี่ย
ภาพเบรกเป็นอีก
เงียนนิดหน่อยเงียนนิดหน่อยหลับตาหลับตา
เอาละครับและในตอนนี้เรามาอยู่ในบรรยากาศของงาน
นั่งเงียนนิดหน่อยดิ
Motor Expo ครั้งที่ สี่สิบ นะครับ ซึ่งจัดขึ้นที่เมืองทองธานี Challenger Hall
อ่ะลืมตาลืมตาเดี๋ยวเพิ่ง ลืมตาเอ้
ในงานในครั้งนี้มีความพิเศษและแตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมา
ย เอ้ย
นั่นก็เพราะว่าในปีนี้เนี่ยมีมาตรการการสนับสนุนของภาครัฐ
เดี๋ยวเงียนนิดหน่อยเงียนดิเงียนดิเงียน เข้ายังข้างนี้มันไม่เข้าเดี๋ยวนะหลับตา
ในเงื่อนไขอี วีสามจุดศูนย์ครับทำให้มีค่ายรถใหม่ๆ ที่มีการเปิดตัวไปก่อนหน้านี้แต่ยังไม่เปิดราคา
อุ้ยออกเยอะว่ะ
เพื่อที่จะดันตัวรถในรูปแบบของ
มันไม่
อี วี ให้เสร็จแล้วก็
เออ
เข้ายัง
จำหน่ายจดทะเบียนได้ทันภายใน
เออ
สามสิบ ธันวาคมนี้ ซึ่งแน่นอนเมื่อมีมาตรการแบบนี้การแข่งขันของงานปลายปีครั้งนี้เดือดจริงๆครับไปดูบรรยากาศของงานกันครับ
ตาหลับตาหลับตาหลับหลับตา ข้างนี้เข้ายัง ข้างนี้เข้ายัง
อืม
เข้าแล้วใช่ไหม มันเนี่ย
มาในพื้นที่ของบูธ Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับซึ่งทางด้านหน้าเนี่ยก็จะถูกวางไว้ด้วยตัว
พ่อแหงนไม่สุดมันก็เลยย้อยลงเต็มเลย
Mercedes Maybach S-Class ครับ ในเรื่องของชุดทริมตกแต่งในคราวนี้ จะมีในรายละเอียดของตัวรุ่นย่อยที่เข้ามาให้เลือกแล้วก็โชว์เนี่ยน่าสนใจหลายคันครับ อย่างข้างผมนี่คือเจ้า อี คิว อี ที่เป็น เอส ยู วี เอ เอ็ม จี Line ครับความแตกต่างแล้วก็การตกแต่ง
สวัสดีค่ะ
อ๋อยาย
ในส่วนของเซ็ตของชุดทริมที่เป็นเหมือนกับล้อห้าก้าน
เมื่อกี้หยอดตาให้พ่อนะคะ
แบบที่เราเห็นว่าเป็นกลุ่มของตัวรถไฟฟ้าในตระกูล อี คิว ทั้งหลายเนี่ยนะครับ ก็จะมี Aero Cover Wheel แต่ว่าอันนี้ถูกดีไซน์ให้ชุดก้านที่เป็นอลลอยกับตัวเซตของชุดฝาครอบในสไตล์ของ
ขอบคุณสำหรับถูกใจนะคะ
เอ เอ็ม จี อยู่ร่วมกันนะฮะ
<laughs>
ข้างๆอีกคันที่น่าสนใจมากก็คือเจ้าอีคิว
เมื่อกี้หยอดตาให้พ่อแล
เอสครับ จากล็อต้แรกที่เป็น
ว
ซี บี ยู คราวนี้เป็น ซี เค ดี แล้วครับ เพราะนั้นมันจะเป็นแบบ Dual Motor อี
<laughs>
คิว เอส ห้าร้อย เนี่ยมันมีตัวสเปคแรงม้าอยู่
เออพ่อชูสองนิ้ว
สี่ร้อยสี่สิบเก้า แรง ม้าครับ กับระยะในการชาร์จหนึ่งครั้งตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี เนี่ย เจ็ดร้อยสอง กิโลเมตรเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้
ติดคอเปล่าติดคอเปล่าขนมติดคอเปล่า
เรื่องรายละเอียดจุดที่น่าสนใจคือการวางออปชันที่ถูกเซตสำหรับตัวรุ่น
ระวังขนมติดคอ
trim ที่จำหน่ายในประเทศครับ
สวัสดีค่ะ
เข้ามาเสร็จปุ๊บจะมีการสแกนนิ้วมือหรือว่าการจับ detect ด้วยชุดกล้องนะครับ
สวัสดีห้าร้อยสามท่านนะคะ
การปรับเซตแบบไหนตัวระบบก็จะจดจำไว้ โดยรายละเอียดปลีกย่อยของการปรับการทำงานของตัวชุด Dolby Atmos เนี่ยก็เชื่อมต่อไปถึงสไตล์ความชอบเรื่องของการปรับ
<laughs> สวัสดีห้าร้อยสามท่านที่เข้ามานะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆถูกหวยถูกลอตเตอรี่มีโชคมีลาภนะคะ
Equalizer และก็คุณภาพเสียงในระดับที่ พิเศษและก็แตกต่างครับ ถึงจะ Burmester เหมือนกัน แต่พอพัฒนาร่วมกับ Dolby Atmos แล้วก็จะได้คุณภาพเสียงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับ เอาละครับในตอนนี้ผมอยู่ที่พื้นที่ของบูธฟอร์ดนะครับ Everest Sport เป็นรุ่นขับสอง แต่ว่ามีการตกแต่งให้เห็นว่าตัว trim พื้นฐานเซ็ตล้อดำเงากับชุดแต่งที่เป็นตัดขอบสีดำของตัวสปอร์ต
แม่โทรศัพท์แม่อยู่ไหนอะ
แต่งออกมาครบแล้วจะทรงเป็นแบบ
ในห้องเหรอ
ชาร์จแบต
นี้ อย่างตัว Ranger ที่เป็นเอ็กซ์
ชาร์จแบตไว้ในห้อง
แอล เอสเนี่ยครับ
อืม
ก็สามารถตกแต่งได้แล้วก็
นะ
feel ความรู้สึกกับเซตนี้เนี่ยจับคู่กับ Hamer นะครับ แล้วก็มาคันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ทางเบื้องหน้าบูธเลยนะครับ ก็คือเจ้า Stormtrak นั่นเอง เซตของตัวชุดที่เป็นบันไดข้างตัวนี้สามารถที่จะแยกพับนะครับ
อือฮึ
นี่เหรอ
เปิดปิดได้
พอ
การเข้าสู่ภายในห้องโดยสารก็จะง่ายขึ้นนะครับ เรื่องของชุดแต่งตัวชุดที่เป็น roof rack นะครับบาร์หรือว่าตัว sport bar ที่สามารถปรับเลื่อนได้ ตัวส่วนของการปรับใช้พื้นที่ทางด้านหลัง ตัวชุด roller shutter ที่เป็นไฟฟ้า แล้วก็สามารถที่